สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแมงนะคะ วันนี้ป้าแมงนำท่านผู้ชมนะคะ มาดูบรรยากาศยามเช้านะคะ เช้าตรู่ที่บ้านนาของป้าแมงค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ บรรยากาศนะคะ รอบๆ บ้านของป้าแมงค่ะ ที่บ้านของป้าแมงนะคะ ขอบฟ้านะคะ ขอบฟ้ายามรุ่งอรุณเช้าตรู่นะคะ อีกไม่ นาน พระอาทิตย์ก็คงจะขึ้นค่ะ สวยงามมากเลยนะคะป้าแมงไม่อยากเห็นความสวยงามของธรรมชาตินี้คนเดียวค่ะ ก็เลยแบ่งปันเห็นไหมคะ ท้องฟ้านะคะ สวยงามมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ขอบฟ้า โค้งมาด้านนี้ค่ะ ต้นมะละกอต้นนี้ของบ้านป้าแมงของป้าแมงก็ไม่ให้ลูกนะคะป้าแมงว่าจะตัดหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดเขานะคะ พริกนะคะพริก <laughs> ค่ะ เช้าตรู่นะคะ วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ วันพฤหัสนะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เช้าที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวป้าแมงพาเดินไป หลังบ้านนะคะ ดูบรรยากาศหลังบ้าน ดู นะคะ ดูขอบฟ้านะคะ หลัง ทิวยูคาลิปตัสนะคะ หลังทิว ต้นยูคา สวยงามมากเลยค่ะ ดู ดูนะคะ นั่นก็ ถั่วพูนะคะ ตรงนั้นถั่วพูของป้าแมงนะคะ ชะอมก็งาม ชะอมงาม งามมากเลย นะคะ นี่แปลงผัก ชะอม โตแล้ว <laughs> โหระพาค่ะ ป้าแมงยังไม่ได้ตัดเลย มันเริ่มแปลงนี้นะคะ กำลังอนุบาลมันอยู่นะคะเนื่องจากว่ามันอายุอายุอ่า หลายเดือนนะคะ ป้าแมงอนุบาลอยู่ เริ่มมีใบ ใบเหลืองนะคะ มันแก่นะคะ แต่ก็ยังงามอยู่นะคะ อนุบาลอยู่นะคะบาบาปาจะลื้อนะคะ แต่ว่ารออีกสักรุ่น สักรุ่นสองรุ่นนะคะ ค่ะ ป้าแมงถึงจะรื้อนะคะ แปลงแถวนี้นะคะ ค่ะ ดูบรรยากาศขอบฟ้า <laughs> ดูบรรยากาศนะคะ ดูมะเขือนะคะ มะเขือคืนนะคะ ป้าแมงยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ มันโดนฝน มันโดนฝนพายุเข้านะคะ ป้าแมงยังไม่ได้กัดกันเก็บเลย เหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะ พายุโดนพายุนะคะ บางลูกก็เน่าแล้วนะคะ ดู <laughs> ขอบฟ้านะคะ สวยงามมาก เขาเรียกว่าภาพวาดแห่งธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์แต่อย่างใดนะคะ ธรรมชาติเป็นคนวาดของเขาเองนะคะ ทิวสวยงามนะคะ สวยงามมาก นะคะ ก็แบ่งปัน <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแม้งนะคะ วันนี้ป้าแม้งนำท่านผู้ชมนะคะ มาดูบรรยากาศยามเช้านะคะ เช้าตรู่ที่บ้านนาของป้าแม้งค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ บรรยากาศนะคะ รอบๆ บ้านของป้าแม้งค่ะ ที่บ้านของป้าแม้งนะคะ ขอบฟ้านะคะ ขอบฟ้ายามรุ่งอรุณเช้าตรู่นะคะ อีกไม่ นาน พระอาทิตย์ก็คงจะขึ้นค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ป้าแม้งไม่อยากเห็นความสวยงามของธรรมชาตินี้คนเดียวค่ะ ก็เลยแบ่งปันเห็นไหมคะ ท้องฟ้านะคะ สวยงามมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ขอบฟ้า โค้งมาด้านนี้ค่ะ ต้นมะละกอต้นนี้ของบ้านป้าแมงของป้าแมงก็ไม่ให้ลูกนะคะ ป้าแมงว่าจะตัดหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดเขานะคะ พริกนะคะ พริก <laughs> ค่ะ เช้าตรู่นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ วันพฤหัสนะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เช้าที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวป้าแมงพาเดินไป หลังบ้านนะคะ ดูบรรยากาศหลังบ้าน ดู นะคะ ดูขอบฟ้านะคะ หลังทิวยูคาลิปตัสนะคะ หลังทิว ต้นยูคา สวยงามมากเลยค่ะ ดู ดูนะคะ นั่นก็ ถั่วพูนะคะ ตรงนั้นถั่วพูของป้าแมงนะคะ ชะอมก็งาม ชะอมงาม งามมากเลย นะคะ นี่แปลงผัก ชะอม โตแล้ว <laughs> โหระพาค่ะ ป้าแมงยังไม่ได้ตัดเลย มันเริ่มแปลงนี้นะคะ กำลังอนุบาลมันอยู่นะคะ เนื่องจากว่ามันอายุ อายุ อ่า หลายเดือนนะคะ ป้าแมงอนุบาลอยู่ เริ่มมีใบ ใบเหลืองนะคะ มันแก่นะคะ แต่ก็ยังงามอยู่นะคะ อนุบาลอยู่นะคะ ปาบาปาจะรื้อนะคะ แต่ว่ารออีกสักรุ่น สักรุ่นสองรุ่นนะคะ ค่ะ ป้าแมงถึงจะรื้อนะคะ แปลงแถวนี้นะคะ ค่ะ ดูบรรยากาศขอบฟ้า <laughs> ดูบรรยากาศนะคะ ดูมะเขือนะคะ มะเขือคืนนะคะ ป้าแมงยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ มันโดนฝน มันโดนฝนพายุเข้านะคะ ป้าแมงยังไม่ได้กัดกันเก็บเลย เหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะ พายุโดนพายุนะคะ บางลูกก็เน่าแล้วนะคะ ดู <laughs> ขอบฟ้านะคะ สวยงามมาก เขาเรียกว่าภาพวาดแห่งธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์แต่อย่างใดนะคะ ธรรมชาติเป็นคนวาดของเขาเองนะคะ ทิวสวยงามนะคะ สวยงามมาก นะคะ ก็แบ่งปัน <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแมงนะคะ วันนี้ป้าแมงนำท่านผู้ชมนะคะ มาดูบรรยากาศยามเช้านะคะ เช้าตรู่ที่บ้านนาของป้าแมงค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ บรรยากาศนะคะ รอบๆ บ้านของป้าแมงค่ะ ที่บ้านของป้าแมงนะคะ ขอบฟ้านะคะ ขอบฟ้ายามรุ่งอรุณเช้าตรู่นะคะ อีกไม่ นาน พระอาทิตย์ก็คงจะขึ้นค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ป้าแมงไม่อยากเห็นความสวยงามของธรรมชาตินี้คนเดียวค่ะ ก็เลยแบ่งปันเห็นไหมคะ ท้องฟ้านะคะ สวยงามมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ขอบฟ้า โค้งมาด้านนี้ค่ะ ต้นมะละกอต้นนี้ของบ้านป้าแมงของป้าแมงก็ไม่ให้ลูกนะคะ ป้าแมงว่าจะตัดหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดเขานะคะ พริกนะคะ พริก <laughs> ค่ะ เช้าตรู่นะคะ วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ วันพฤหัสนะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เช้าที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวป้าแมงพาเดินไป หลังบ้านนะคะ ดูบรรยากาศหลังบ้าน ดู นะคะ ดูขอบฟ้านะคะ หลัง ทิวยูคาลิปตัสนะคะ หลังทิว ต้นยูคา สวยงามมากเลยค่ะ ดู ดูนะคะ นั่นก็ ถั่วพูนะคะ ตรงนั้นถั่วพูของป้าแมงนะคะ ชะอมก็งาม ชะอมงาม งามมากเลย นะคะ นี่แปลงผัก ชะอม โตแล้ว <laughs> โหระพาค่ะ ป้าแมงยังไม่ได้ตัดเลย มันเริ่มแปลงนี้นะคะ กำลังอนุบาลมันอยู่นะคะ เนื่องจากว่ามันอายุ อายุ อ่า หลายเดือนนะคะ ป้าแมงอนุบาลอยู่ เริ่มมีใบ ใบเหลืองนะคะ มันแก่นะคะ แต่ก็ยังงามอยู่นะคะ อนุบาลอยู่นะคะ ปาบาปาจะรื้อนะคะ แต่ว่ารออีกสักรุ่น สักรุ่นสองรุ่นนะคะ ค่ะ ป้าแมงถึงจะรื้อนะคะ แปลงแถวนี้นะคะ ค่ะ ดูบรรยากาศขอบฟ้า <laughs> ดูบรรยากาศนะคะ ดูมะเขือนะคะ มะเขือคืนนะคะ ป้าแมงยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ มันโดนฝน มันโดนฝนพายุเข้านะคะ ป้าแมงยังไม่ได้กัดกันเก็บเลย เหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะ พายุโดนพายุนะคะ บางลูกก็เน่าแล้วนะคะ ดู <laughs> ขอบฟ้านะคะ สวยงามมาก เขาเรียกว่าภาพวาดแห่งธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์แต่อย่างใดนะคะ ธรรมชาติเป็นคนวาดของเขาเองนะคะ ทิวสวยงามนะคะ สวยงามมาก นะคะ ก็แบ่งปัน <chuckles>